อันมัวอัน
จะไล่สั่งจ่าเถื่อนถอยจะไล่
อาอุมาเกือบสั่งเบียร์ละกูจ้าได้กันด้วยกูได้
นอนคือโกม
กันเลยกูจ้ามันตุกปุเสนั่งนั่งเก็บอีจ้าเอ้ย
จ่าเด้อจ่าเด้อ
ใครด้วยโน่ได้หัวหน้าได้ได้ด้วยเอ้ยด้วยสี่ห้าสิบตัวเอ้ยกันจ้า เอ้ยเลยเต็กเจ้มวยเต็กเอ้ยเต็กเอ้ยนั่งจ้องจ้าซาเอ้ยเลยเต็กดอกเอ้ยเอ้ยเต็กจ้า
มันก็มันคือเออเอออันตัว ไอ้มาจอง
นั่นเด้อเออ ยับนวดเอ็น
ว่าเป็นงานโต
คือยำไก่กับพี่ยำตอกจ้า
มุรุ่นเยอะโอ้ย
มามึง
ยอมพี่
อยู่เหลืออันไงเนาะบ่เยี่ยม
โอ้ยลูกคอย
อันไงเนาะนาทีก็เยอะ
แม่เกิดหน่อยสมุนจ้า
จะเวอร์เด้อ
ไม่เงอะมันมันอัดเนาะเยอะเออนี่ นอเจียวเนาะเจ้าจ้าจ้อยก็ได้ อันเยอะเออ
มา
กูจะอ้อม ไม่เงอะอีลูก
จ้า
อดเอาเหรอ ยกกันแดงเลย มาหม้อไม่ประสานจ้ะ
เจ็ดสิบห้า
ก็จะ
เจ็ดสิบสามเบอร์ห้าสิบ
เยเป้เบอร์
ทานนะแม่
เบอร์ดองจำอับเลาะ
ก็มา นอนเลยเจียวกันด้วยคือเจียวกันด้วยคือเนาะไปตลาดตัวนะ
เจริญรวยคืออันบันหอมนะบักนะ ไม่เกรกอ่ะ เอาอืม
ก่อนยอง ก็เจียมยองในบึนลูงเตอะ
เอาเด้อเนาะด้วยเด้อ
ตัดดีละ
สุบังโอ้อันจ่าดิ
กี่คือเยี่ยมสุบายเจ้า
เอา
เออจริง
จ้า
เขาเบื่อ
จะน่ากลับมาเนี่ย
นี่ก็จ้า ไอ้นี่
เอามาดูเหรอ
และอาจารย์
กันยังไงเนาะก็ช่วยตับเนาะก็จ้ายังปีกันนี่
อาจารย์
อ้อมมันก็อ้อม กันไงเนาะก็ช่วยเยอะนะก็ช่วยเยอะพี่ไอ้นี่ก็จะนั่งไงบ่
เบอร์ห้างเยียบเยอะเออ
เยี่ยมเลยแกงก็อืม
ที่เอาไก่พี่กัน
ไปดูนี่ก่อน
ยังมาได้ ไอ้ก็มึงสู้จ้าตับกัน เนาะ
มาดาบ้านจะจะมาเออถกตัวจะ
มาจ้า
แม่แต่ ไอ้ฮักจ้า คือจ้างไอ้เนี่ยมันก็ปฏิเหตุใหม่ไอ้ตัวนี้หน่อย <laughs> เนาะคือเตียนใหม่มักมันเหมือนเลยมาอบจะว่ะ นี่ก็ได้กำด้วยยังก็ป้อไอ้อะฮะ ไปต้นไก่สิไอ้ตัวนี้ กูจะอยู่ห้องดีไงนะถ้าเราให้กูรู้สึกว่า
จะ นั่ง
อยู่เลยเยอะไอ้เนี่ยท่านเยอะให้
โอ้ไม่จ่าบ่แรง
งี้หอยเอองี้หอย
เวลาเยอะเวลาสิได้อะ
เลยปองหมอตัก
เวลาไปเยี่ยมเลย
งี้ไม่หอมงี้มันจะไม่
หอมตีอะบ่เนี่ย
เขาคุยมันจะ
บรันนวลวันหอม
อืมอันไทยแบรนด์เอก็ได้
อืมหนักพวกกัน
ไปต้นอ่ะนอนเลย
รอแต่ YouTube มามาไปมีอะไร เดี๋ยวนะอย่างนี้
อะไร
<laughs> อยากจะดู
อันนี้กูยเอามาอันนะก็นั่นนกเนาะ
เอาจะหนูให้ยังแหน่ดิ ยำรา
หนูยังเนี่ย
ก็น่ามา
เออ ก็งี้เฮ้ย
ยังแตงมาหน่อยเอามาไม่เอามา
แต่กันแน่ให้ยาอายุให้บัง
นี่ไม่ต้องยูทูบอ่ะใช่ปะ
เออ
อ่ะ
ปติดตามอยู่เลยมาเด้อ
เออ
ตามหมดบ่ความเลย
หอมตับ แกเอาไม่กระจังได้หอมแน่บ่วะหืม
มัมเอ๊ะ เอ๊ะ กี่มัมมัมก็มอจะไม่ตายจักมาดอยอ่ะ
ว่าจากแต่กระบอกเลยละ
คือตะเนาะเอ้ยเยอะแต่ว่าคือเปิดซองตะแม่อันยีดอกยักษ์เยอะไกแหละ
งี้ตู้ได้ตาตีเลยหอยกูได้
โอ้ย
เออได้เลยตา
ง่ายแห่งกุยสมัยใหม่ง่ายแห่งห้อยมา
ได้เลยหอยอ่ะเด้ออ่ะ
ไม่ยาก
เลย
ก็เลยได้
คือ
ห้อยกะ
ตาตี
คือน้องอร่อยคืออร่อยหนังสือตั้งหอย
ศึกษา กัน
ใช่ไหม
ยังมีตุกไก่เอ้ยให้เลยห้อยไปประมวลโรงเรียนดิ เล่มรา
คือหอยหนังสือทำห้อยคือ
แต่ไอ้ก็เป็นยังไงอ่ะติดตามมามาหมอบอล
สี่ร้อยปลาย
มันก็คือเอิ้นไอ้ตะเลย
มันบ่เตอะปีเลยอันนั้นคือเปิดแต่แม่
อ่า อ่า
แต่เท่าใดดอกหญ้าเปิดระ
อืมเปิดแล้ว
อืม
อีเดนดงง่ายกว่าแต่อีหวนยาก
ปัดมาปัดติดตามบ่อนของไอ้เตียงทอง
ช่วยสาวปเปิดโทรศัพท์ไอ้ กะช่วยกะช่วยไม่แน่เนาะแกไรนี่ก็ละหน่อยจ้ะเนาะ
มันจอม
อย่า
วันไหนต้นเมื่อกูอยาก ไอ้เนาะ
ปกติแฮเคยหอมในหนูแฮก็ลองแน่แฮยะอายุอัดมัน
ได้เลยก็ละเราจะจะเนาะไม่แน่เนาะ
แกลงมาตัวกูจะเล่นโทรศัพท์นะ
เลยบ้าบอเลยกันแน่
ขอแม่มตู้โทรศัพท์ไม่ไหวคือกดิติดตามเนาะจังซอ
เออเออ
ถ้าไม่ติดตามขอไม่เซิร์ชสู้ไหวค้นหาพรึ
เออ เออ
พรึซองคือเนี่ยจังเด้ง
เออ
อืม
คือเป็นป่ะโทรศัพท์อีเตียงทอง
ไม่มตู้ตีจะพรอแกสตะยน เราจังปะ
เออเออ
อีแตงทองดอซองดอดอกกระเยอะกุยติดตามมืออื่นเราจะเด้ง
เออ นี่ครับ ใครเราก็บ่จี้เราบ่ตุกเลย
อืม
มาจักตอนไหน
โบยตีฮักคือไอ้ปตาเองกีแฮละบนเวลาเฮ้ยไอ้ปตาอัน เกี่ยวกับชีวิตอันโนเฮง
ง่ายอย่างที่บางงานปใส่เรือนี่
อันโดมจะให้อย่าบอนพระ
โอ้
น่าจ้อง
เท้าตะไคร้ดอก
อืม
ตะไอ้
อืม
เท้าปใส่เรือ
อืม
อืม
ถามตั้งหอม
เท้าไก่ดอก
เออคุยว่า
บ้านหอมเนาะ
พอลวกนี่
บดหอมอมบดหอมแม่นางดอกมดหอย
อย่างบ้านพระ
ยังจัน ก็หนาหมดยนไอ้สุดให้เบี้ยมองไอ้ปอ มันอยู่ในดอกสุด
ก็ให้อัดไป ข่าวดังๆนี่
เดี๋ยวเกิดอิสระ
ดอกก็ดอกคุยจะไอคุยไอคุยอูคุยโซคุยป่วยอะป่วยตัวไทย
จะว่าแห่ไอ้บอนไปเพาะ
คุยไทยร้านขอทานนะโดโปร โล เนี่ยประใจ ใจจ๋า
จากเราพัดกิบกืนตื่นเรื่องอีไข่แหบอีไข่หยอง
เออห้อมเออสร้างเอ้ยไอ้แกไอ้หมอไอ้หมอไอ้บัวสวนมาสร้างเอ้ยไอ้แกอยู่
เออยังยังเอ้ยยังคือ
คือขึ้นมาคือขึ้นมาใต้ตะไหลนะก็ ลงยูทูบ
เลยบอนเลยบอนก็ลั่นทายดอกเนี่ย
ไอ้สวนไอ้นอกกันเนี่ยก็สร้างเอ้ยฮะสร้างเอ้ยฮอบเอ้ยฮะ
นี่ไข่หยองคือแก
ก็เบอร์ให้ส่งมาเขาแล้วจะเพี้ย รัดละ เอ้ยดอดองคน
คือนี่โทรศัพท์หอยคือหักก็
ตุปนามันดูเด้อจุดตะยน
มานั่งเล่นอัดส่งบระโดอัดยูทูบนี่ ดอกแก
เออกูตู้ตุปนไม่
วิดีโอ
ไม่ไม่ลุบ
นั่นแหละโทรศัพท์เคย
ไม่ ห้อยแต่ว่าไม่ลุบเพียดเมีย
โทรศัพท์แกกระบานั่ง
องมาไม่จึงเจอไงมาหาไอ้เปลือลบหลอกว่ะ
ลบเหรอ
ก็ยังไงเซ็ตเกลี้ยงเกลี้ยงก็ยังไงโทรก็ไปวัด
บล็อกเอามันไม่ลบอะไรมันคือเก่า
มือเนาะ ก็บอกนี่ให้ โน่นเมียนี่ยังอ่ะเมียด้วยเมียบอกมือเนาะ
ก็นี่
แค่บล็อกเนี่ยมัน
เมียตัวคืออีหม
ไม่ลบของเก่าลบไงก็ฉันทอยคือเก่า
ด้วยไม่สมาบอกได้เมียด้วยใจไว้บอกไอ้ของเพชรโดนดังตะกือ
ของบล็อกตั้งเฟซตั้งไง
แบบว่าสองหน่วยเราเสื่อมต่อกันนั่นแหละ
ร้อยทำตัดไทยไก่ได้เลยบอล
เออ
ก็แม่นนะ
ก็เนี่ย
ก็แม่นเนอะ
ขันก้อนไข่บ่ไข่แล้วบ่จุ อยากเชื่อไงคือบ่ดอนตะเวียงจันเอ้ยยาเอ้ยลบว่าเอ้ยลบล้อว่าเพชรว่ามันเนี่ยอ่ะ เอามาให้ไม่สิเจออะไรจะตั้งเอ้ย
แต่บ่ตับไว้
ให้ลบแกะเบอร์นมนี่แต่ไม่อัน
อืมให้ให้ลบอะไรด้วยเออเช็ดอัน
รูปก็กลุ่มกืบจังทำจัง
มาเข้าแดงบอกอย่างนี้
นี่บล็อกบ่ยาย
ลิตี้
รูปตัวทำจังทำจึอะไรเด้อโอ้ยตัวพิมพ์ปล่อยนอละ
ฉันกาปิด ปิดการเซฟ ให้ปิดการเซฟเอา
โอ้ยเอ้ยคือขอ
อืม
มันเซฟเนาะ
อธิษฐานถึงเหก็ไว้เอ้ยโทรศัพท์ถึง
อืม อืม
บอกถามไปเอา
อมไออมอุ่นแล้วไว้เอ้ยนั่นก็เราอัดโทรศัพท์ละเอ้ยไว้ลบเป็นกำลังนอนแล้วบ้านหนัง
อืม แกยิกเกลี้ยงเกลี้ยงกันโทรป้าฮุบตะกี้ก็ปล่อยนะขาแดงขาแดงย่องก็บ่สักสมา กูเอาเลียบาตะอยู่คือเลฮีก็โอ้ยมวย นี่ก้อยอ่อนดัลกูด้วยก้อยกลอนนั่นคือเนาะก้อยนี่นังกูเนาะ
อธิษฐานกลุงกืบ
ตุ้งตัวเวิงนังเสือนไงเสร็จก้อยอ่อนกูด้วย
คันให้เอิ้นมันไรๆยกเลิกอำเกิลโทรศัพท์เด้อเท่านี้แหละเพราะ
โลกคือเด้อ
นี่คืออัน
ว่าให้อัดองโลกอ่าสมัยใหม่
โลกก็กะละโดย
โลกออนไลน์
แซ่กะยะตัว
เด้
นี่มันหนังสือกันนี่แหละเฮเน่มันหนังสืออีหนออันเรื่อง
หยุดหยุดหยุดมา
แก แกแกลูกโลก
ไรไม่เปิ้นแน่โทรทัศน์คืน
มาไอ้เพลงเพลงเอ้ยด้วยจากเออนี่
เนอเลยด้วยเลย
ตู้เอออะไรเนี่ยตู้
เอ้ย
อะไรลูกๆน้องก็ตั้งงานบ้าง
ง่ายเงี้ย
อย่าให้สูนที่จ่าเลย
นั่นคืออันใดคืออันคือนี่อะไรคือ
เรไม่ในโทรโทรทัศน์คืนเลย
ใส่กันเซ็ตเล่งเล่งเล่งเซ็ตแล้วมันจะอ่อยจะก็ไม่ง่ายก็หมดคือเครียด อะโทษได้คือคือคือนี่ตู้ก็ต้องอ่อย อ่อยนี่
บ้านนอก
แปลกน้องเวียงจันทน์ดิ
บ้านนอกคันไม่อ่อยฮัลโหลลูกเคยบ่ไม่ได้นอตับเด้อ
อะตะบ่อีน่าจะคือเจ้าอยู่ไสเบิ่งนั่งบ่ของคุยเวียงนี่เบิ่งนั่งอยู่ไสกูด้วย กูก็แตงอ่ะเบิ่งนั่งอยู่ไสค่อยเบิ่งอ่ะโทรศัพท์นี่เบิ่งอ่ะนั่งเรื่องอยู่โทรศัพท์นี่ ไพ่เจ้า ไพ่เจ้าคือตะมอดอแอนไพ่เจ้า
ไร ไรไม่เปรอไงมันนี่เอ้ยล้างเครื่องเอ้ยรอเอ้ย แล้วก็ตั้งแต่แม่ซอเพื่อนใหม่
เออเบอร์ตังอ่ะ
ก็ไม่ใส่โทรศัพท์ตีหน่อยหน่อแทนที่ไม่ดองอันตะแม่
ก็ก็ปอดก็ก็ได้ปวด
เฮ้ยตังเพชรตะแม่ก็ได้
แล้วบอลเปิดได้
ตังเพชรตะแม่เอา
อืม ตั้งแต่แม่ก็ได้
หนูง่ายไหมไอ้เปิด
อืม
ของหนูง่าย
ถ้าก้อยนี่ก็เชื่อกันไรเปลือลึบมันเจอมามันเนี่ยอ่ะ เปียดนี่เปลือยตั้งเปียดตะแม่
อืมตังเพชรตะแม่ตัวเองเหรอ
เออตั้งเพจตะแม่อัน อืม
มายังไง
แม่ลิ้นนะลิ้นนะ
น่าบ้าปันจาง
แม่ลิ้นเพชรซามินบ่ แม่นี่บ่ลิ้นเป็ดก็ด้วย
เยอะลิ้นนะ
บ่เป็นนักเยอะ
ลิ้นมาเป็นนักเตะดอฮัลโหลแกะแม่น้อยอ่ะ
ไปสิลิ้นเป็ดก็ก็อยู่ก็ก็อยู่ตุกนี่แหละ
โอ้ตลกเลยเว้ย
ไปสิลิ้นเป็ดก็ด้วยแม่เบิ่งนั่งในโทรศัพท์ ให้อาส่งแตกนี่แม่ขอโทษเด้อลูกเว้าแห้งลายอืมเป็นยังก็ด้วย อันไปให้ทหารนั่นไปให้
คันเกินวะ
ไปหุบ
ไม่ง่ายแกแล้วเลยโทรศัพท์มาเปิดกว่างอยู่เลยโทรศัพท์
เงี้ยหอไหมเออ
มันไปไกลเลยเลยบอล
เออ
โอ้ย
ทหารโนโดโนโดเลี้ยงโอมาตะเวไงบอลในโน่ไงบ่กำดื้ออยู่บ่
เย
โนโดเลี้ย้งเตอนอเตอเวียดละมั้ง งามไม่ดื้อเยอะทหาร
เออแล้วโยนหนูอยู่ด้วยสิ
น่าแล้วด้วย
ดีร้อนสิเออ
หมอเลยว่าห้อยซ้ำนะตะมมีระมมีปอกติไปยังจับติคุณไรอีหมอ
อืม
จ้าได้ก่อน